Channel วันนี้ลิต้านะคะจะพาทุกคนมาเจอน้องฝูงแพะ ตัวนี้มันน่ารักที่สุดกินรองเท้า
เห็นไหมมันตามหนู
โอ๊ย น่ารัก มาเร็ว เล่นกันหน่อยเร็ว อย่าไปนะ นี่ ที่นี่วิวสวยไหมคะทุกคนตอนที่ลิต้ามานะคะเป็นเวลา9 โมงนะคะก็เลยยังไม่มีใครมาเลยนะคะ ถ่ายรูปกันเพลินเลยค่ะ
อากาศเป็นไงคะ
อากาศดีมากเลยค่ะแต่เสียอย่างเดียวร้อน <laughs> ตอนนี้แพะกำลังมาเลยนะคะดูข้างหลังค่ะ หนีก่อนดีกว่า ที่นี่นะคะอยู่หลังเขื่อน Pranburi เลยจากหัวหินมานิดเดียวนะคะบอกเลยวิวสวยมาก ทุกคนค่ะดูสิคะ น้องแพะจะเข้ามาชนลิต้าไหม น้องไม่ชนค่ะน้องน่ารักมากอยู่บนนี้ลมเย็นสบายนะคะแต่ว่าถ้าจะให้ลิต้าแนะนำนะคะลิต้าขอให้เป็นตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นนะคะแดดจะได้ไม่ร้อน ยิ่งถ้ามาตอนหน้าหนาวนะคะยิ่งดีเลยค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้ลูกแพะมันมาแบบอะไรนะ มันกินแม่ไม่ใช่มันกินนมแม่นะ ที่นี่มีอาหารขายนะคะสามารถซื้ออาหารให้น้องได้นะคะ เวลาเราให้อาหารน้องนะคะเราต้องยกให้มันต่ำๆนะคะไม่งั้นน้องเขาจะกระโจนใส่เรานะคะ ส่วนในกรงอันนี้นะคะเราสามารถป้อนนมของลูกแพะได้นะคะข้างในเลย เดี๋ยวเปล่า
อ๋อตัวนี้เหรอที่หนูชอบที่หนูตามหา
ใช่ บรรยากาศดีๆนะคะทุกคนแล้วก็มีน้องแพะมาลุมต้าเต็มเลยใครมาเที่ยวที่นี่นะคะบอกเลยถ่ายรูปสวยแน่นอนค่ะแพะมาลุมรักเต็มเลยจบแล้วค่ะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ริต้าด้วยนะคะบายค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ